ใหญ่ใหญ่ ใหญ่วะ ช่อนหรือชะโดวะ ชะโดดำ โดน
You don't wanna fuck with me, don't wanna test your luck with me, 'cause if you try to fuck with me, I'll take all your body parts to a fucking graveyard 6 feet under. I'm ostracized and traumatized by everything. I'm not alright, I'm lost inside. And anything I say, you better listen up closely. Mostly, I'm the one and only. Bring it home slowly, hand your boy the trophy. Patience is holy moly, I got him hating on me like Michael hates Toby. Force like I'm Obi, you know the one Kenobi. Force fed baloney by phonies, just wanna rule the world, call me Mr. Steel Girl. Easy gave me the referral, now he's worried about a jail. Yeah, coming out strong, I've been here for a long time. Started off online, finish off all time. They can call me crazy 'cause I rap like I got
พี่โยนไปนะ
I'm confident, not lazy, and I'm dominating
โอเค
She want me like some pastries, I'ma give it to these ladies like I'm Hefner in my 80s. Now I'm posting up daisies.
โอเค นี่มาดูกันนะครับ N35 นะครับ ตัวนี้ ก็ตีช่อนไปด้วย แล้วก็ตีชะโดไปด้วยเลยนะครับ ก็เอาอยู่ทั้งช่อนชะโดนะครับ ถ้าเกิดเข้าเต็มนะครับทะลุออกมานี่ก็นี่เอาอยู่แน่นอนนะครับชะโดดำคลองกรุงเทพ นี่ครับไซส์สวยเลยนะครับ N35 สับ ตัวนี้สีเขียวนะครับช่อนใหญ่เลย กัดออกมาโหดโหดชิบหาย <laughs> วิ่งออกมาบุ้มทีเดียวรู้เรื่องนะครับ เต็มสองเงี้ยงนะครับ ตรงนี้ นี่ขนาดช่อนนี่ดูดิยังกัดพามเบส อ้วนตับเลย นี่ครับช่อนกัดพามเบสสีม่วงนะครับตัวนี้ เต็มเต็มนะครับ โหดมากปลาคลองนี้ โคตรช่อนเลยตัวนี้ โดนเข้าไปครับ N35 ช่อนใหญ่ โอ้ โคตรช่อนเลยตัวนี้ สุดยอด ต้องถ่ายได้ไหม
ได้เลย
แน่ใจ ออกมากัดอย่างสวยอ่ะโอ้โหใหญ่มากนะครับ นี่เป็น N35 นะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับโอ้โหช่อนใหญ่เลย กัดออกมาโหโหดชิบหาย <laughs> วิ่งออกมาบึ้มทีเดียวรู้เรื่องนะครับเต็ม2เงี้ยงนะครับตรงนี้นี่เข้านี่เต็ม2เงี้ยงเลย N35 3รูด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างของนะครับตัวนี้ ใช้งานดีนะครับเป็นกบไม้นะครับก็หมายนี้มีชโดด้วยผมก็เลยเลือกใช้กบไม้นะครับโอเคฝากด้วยครับ N35 กับช่อนใหญ่ๆเลยนะครับคันไซโกมาเตอร์สไนเปอร์เวสซี่โอเคฝากด้วยครับ ตามตัวต่อไป แค่น้ำเผื่อน้อยนะ ใหญ่ ใหญ่ ช่อนใหญ่วะ ช่อนหรือใช่โดวะ โอ้ยโดดำ โดน โดนแล้ว โอ้โหวิ่ง โดนสายเล็กด้วยไอโอมยกไม่ได้สาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนแล้ว โอ้สู้ดีจัด N35 นะครับ ตัวนี้ขอตัดดีกว่า สายเล็กครับ โอ้ย นี่ มานี่ก่อนใจเย็น เรียบร้อย N35 โดนแล้ว ชะโดคลองนะครับ ก็ <coughs> ตีมา2 วันแล้วครับ ตีช่อนด้วยชะโดด้วยก็รวมๆกันไปนะครับ นี่ก็เป็น N35 โอ้ โดนพูดแล้ว เปิดไหนวะ โดนงานปลาช่อนนะครับตัวนี้ เรียบร้อย นี่ ตีปลาช่อนเลยบอกเลยว่าตีปลาช่อนตัวนี้ โดน N35 เข้าไปทะลุครับ ตัวนี้สีฟ้านะครับ ขาวเปลี่ยนเป็นฟ้านะครับตัวนี้ สุดยอด หาตัวก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ออกมากันแล้วทีนึงนะแล้วก็ย้ำไปอีกทีนะครับเรียบร้อยนะครับ N35 3 รูด้านหน้านะครับดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเอาเรือลบเรือก่อน นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้เรือผ่านก่อนนะครับ
จอด
มา โอเคนี่มาดูกันนะครับ N35 นะครับตัวนี้ ก็ตีช่อนไปด้วยแล้วก็ตีชะโดไปด้วยเลยนะครับก็เอาอยู่ทั้งช่อนชะโดนะครับถ้าเกิดเข้าเต็มนะครับทะลุออกมานี่ก็นี่ เอาอยู่แน่นอนนะครับชะโดดำคลองกรุงเทพ นี่ครับไซส์สวยเลยนะครับ N35 3รูด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับเอาอยู่ครับกับชโดก็เอาอยู่นะครับคันที่ผมงัดมาก็เป็นคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์เวท10-20นะครับตัวนี้ใช้มานานมากโอเคฝากด้วยครับ N35 เปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะครับ ฝากด้วยครับ ช่อนช่อนช่อน เนี่ยตรงนั้นก็ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับก็ ไกลเลือกออกมานี่ครับ ไซส์กำลังดีเลยช่อน ผมก็ลืมตัวไปผมนึกว่าผมตีกบยาง ผมก็เผลอส่งสายไป ลงคอครับนี่ ช่อนคลองกรุงเทพนะไซส์สวยด้วย นะเป็น N35 3รูด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะคือน้ำยังลงไม่มากผมก็เลยคือใจอ่ะผมอยากมาตีช่อนแหละแต่คลองเนี้ยมีชะโดด้วยนะครับคือผมน้ำยังลงไม่มากผมก็เลือกใช้ N35 ไปก่อนนะครับก็ ตีไปเรื่อยๆนะครับเผื่อชะโดกัดบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลย เลือกใช้เป็น N35 ก็ได้ผลนะครับได้งานด้วยนะครับเป็นเหยื่อไม้นะครับตัวเบ็ด เบอร์ 1O นะครับใช้งานได้ดีนะครับโอเคฝากด้วยครับ N35 นะครับ3รูด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างฟองนะครับกับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์ โอเคตามตัวต่อไปฝากด้วยครับ
เนี่ยนะ
กูคิดว่าปลาอยู่โอ้เฝ้าตั้งนาน โอ้คิดว่าปลาอยู่ อะไรวะ โอ้ช่อนใหญ่ โอ้ช่อนใหญ่กัดพามเบสคิดดูดิ ไซโล เป็นโลอ่ะตัวเนี้ย โหชิบหาย ปลาคลองนี้โหชิบหาย ขนาดช่อนนี่ดูดิยังกัดพามเบดอ่ะ อ้วนตับเลย นี่ครับช่อนกัดพามเบดสีม่วงนะครับตัวนี้ เต็มๆนะครับ โหดมากปลาคลองนี้นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับก็ตีช่อนบ้างชะโดบ้างปะปนกันไปนะครับก็ตีไปเปลี่ยนเหยื่อตีไปตามสภาพที่มองเห็นนะครับก็ตีไปเรื่อยๆโอเคฝากด้วยครับพามเบดนะครับตัวนี้กับช่อนใหญ่ไซโลเลยตัวนี้โอเคฝากด้วยครับ โอ้ช่อนดูชิบหาย
ได้ปลาช่อนเหรอครับ
ครับผมเอาไหมครับ
เอาครับ
โอเค ไม่ใช่ชะโดเป็นปลาช่อน ปลดเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ปลดไม่เป็นนะ จ้าปลาช่อนกัดพามเบ็ด ให้น้องเขาพอดีเลย ดุมากครับปลาช่อนที่นี่ กัดพามเบด โอเคเดี๋ยวให้น้องเขานะ นี่เลย น้องเขาขอ พี่โยนไปนะ โอเค ไปตามตัวต่อไป ลากขึ้นฝั่งไปเลย <laughs> มาช่อนลุยโคลน เดี๋ยว ช่อนลุยโคลน เดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อน ล้าง <laughs> ล้างเสร็จแล้วก็มานี่ ช่อนลุยโคลน โอ้จะรู้เงี้ยงเต็มสองเงี้ยงเลย น้องเมื่อกี้ยังเอาปลาป่ะวะ น่าจะยังเอา เนี่ยเมื่อกี้เอาให้น้องไปนี่ก็ได้อีกตัวนึงแล้วนะครับปลาช่อน ดูมากที่นี่โอเคฝากนะครับ N35 3 โลด้านหน้าดึงน้ำสร้างเสียงสร้างของ
Take all your body parts to a fucking graveyard. 6 feet. Don't wanna fuck with me. Don't wanna test your luck with me. Cause if you try to fuck with me.